ติดเครื่องครับติดเครื่อง
เรือสองลำพร้อมแล้วที่จะออกจากจุดปล่อยเรือนะครับขณะนี้คณะกรรมการดูความพร้อม นะครับคนขับเรือทั้งสองลำครับส่งสัญญาณมือว่าพร้อมหรือยัง เรือสองลำพร้อมแล้วครับคณะกรรมการดู
แดงพบกับมูล เอ็ม เอส เจ สี่นะครับร่องน้ำเงิน มูลร่องน้ำเงิน คอ หนึ่ง อาชอ หมื่นหมื่น เอ็ม เอส เจ สี่ ร่องน้ำเงินครับชอ รัตนเจริญพรหนึ่งร่องน้ำเงิน
เรือมันทำช่วยนะ ได้นะ
อ่าไปสนามเคลียร์
ขณะนี้ไปสนามเคลียร์เรียบร้อยนะครับเรือสองลำได้พร้อมแล้วประจำที่พร้อมแล้ว ติดเครื่องได้เลยครับไปสนามส่งสัญญาณแล้วว่าเคลียร์
พร้อมแล้วครับ
นะครับทางด้านทุ่นปล่อยเรือยังส่งสัญญาณมือว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะครับ อ๋อคลื่นนะครับคลื่นเนื่องจากลมหนาวลงนะครับคลื่นอาจจะแรง ครับสนามพอเคลียร์แล้วนะครับพอได้แล้วนะครับเรือทั้งสองลำพร้อมแล้วพร้อมครับ สนามเคลียร์แล้วครับเรือสองลำพร้อมติดเครื่องครับติดเครื่องครับติดเครื่อง คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการดูเรือทั้งสองลำ ดูเรือทั้งสองลำแล้วว่าพร้อมหรือยัง ครับ กำลังตั้งกล้องนะครับเรือทั้งสองลำเรือสองลำพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วคณะกรรมการดูดูความพร้อมเรือสองลำ พร้อมหรือยังพร้อม ครับนะไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากใกล้ไกลที่ไหนก็แล้วแต่นะครับขอบคุณนะครับในความร่วมมือที่ท่านชื่นชมชื่นชอบ ในการแข่งขันเรือความเร็วสูงภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่พัฒนาให้การใช้เรือเนี่ยนะครับมี ศักยภาพ นะครับที่
คู่ ในรอบต่อไปนะครับในเริ่ม ห้า เค โอเพ่นอีแปะนะครับเลยอีแปะ ประกบคู่เรียบร้อยแล้วเตรียม standby เลยคู่แรกครับชอรัตนเจริญพรหนึ่งกับอบตเอกลายปู่ตุ้ม เจริญหนึ่ง เสียหัวลงน้ำแข็งครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมไหม
ครับขณะนี้เรือสองลำนะครับพร้อมแล้วนะครับอยู่ที่จุดปล่อยเรือนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วปลายสนามเคลียร์นะครับเรือสองลำนะพร้อมแล้วประจำตำแหน่งพร้อมแล้วติดเครื่อง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วติดเครื่องครับพร้อมแล้วติดเครื่อง
ติดเครื่องครับติดเครื่อง
ครับปลายสนามเคลียร์นะครับคณะกรรมการปล่อยเรือนะครับดูความพร้อมเรือทั้งสองลำ ดูความพร้อมเรือทั้งสองลำแล้วก่อนก่อนที่จะปล่อยหางนะครับคณะกรรมการเคลียร์เรือสองลำพร้อมไหมครับ
น้ำแดง
พบกับ
สีสัวยนต์บ้านแพ้วหนึ่งครับ
ล่องน้ำเงิน พร้อมแล้วเรือสองลำประจำจุดปล่อยเรือได้เลยครับ เข้าจุดปล่อยเรือได้เลย
โอเค ห้าเค ครับรุ่นต่อไป ความมันเรายังไม่จบเพียงแค่นี้ รุ่นต่อไป K Open ที่แปดครับ โอ้โหต้องบอกว่ามีทั้งหมด ยี่สิบคู่ด้วยกันเรือเยอะมาก เรือเยอะมากนะครับรุ่นต่อไป
แล้ววัวมีตั้งแปดเจ็ดแปดรุ่น เจ็ดรุ่น เดี๋ยวต้องกลับก่อนก็บังกลับก่อน ห้าโมงกลับแล้ว สี่โมง ร้องไห้ ห้าโมงแล้วนะต้อง บ้า
เก้า
ชารัตนเจริญพรหนึ่งนะครับล่องน้ำแดง
ซีซัว
ดีซัวยนต์นะครับ อยู่ล่องน้ำแดงนะครับ ซีซัวยนต์ล่องน้ำน้ำเงินนะครับชอรัตนเจริญพรหนึ่งล่องน้ำแดงนะครับ
ผู้ชิงครับ ห้า เค เรือเดียว
เอาร้อยไหม จำได้ยังไงเนี่ยไปรู้เลยนี่กูเปี้ยไงเว้ย
บ้าคนละลำ
ไอ้ยังไม่ร้อยนึง เอาไปสามร้อยอ่ะ ไม่เอา เอาเอาไม่เอา เลี้ยงแค่สองร้อยเลี้ยงแค่สองร้อย เอาไปสามร้อยนะ แล้วคลองอ่ะ แล้วคลองอ่ะมันตรงมันดูสวย เอาให้หมดพันไปเลย
เจริญพรหนึ่งล่องน้ำแดง พบกับพี่เจ้ายนต์บ้านแพ้วหนึ่งล่องน้ำน้ำเงิน เรือสองลำนะครับอยู่ที่ทุ่นปล่อยเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลายสนามส่งสัญญาณบอกว่าเคลียร์
เองแค่สองร้อยนะ
เคลียร์นานแล้วด้วย
ได้ยินไหมเนี่ย
เรือสองลำพร้อมแล้วประจำตำแหน่งพร้อมแล้วติดเครื่อง เพื่อความตื่นตาตื่นใจคู่นี้ใครจะออกตัวได้ดีกว่ากัน ระหว่างล่องน้ำแดงและล่องน้ำน้ำเงิน
คู่ชิงครับคู่ชิง ในรุ่น ห้า เค รูเดียว
พร้อมแล้วติดเครื่องครับติดเครื่องติดเครื่องนะครับติดเครื่องคณะกรรมการดูความพร้อม คณะกรรมการปล่อยเรือส่งสัญญาณมือชี้ซ้ายชี้ขวา ส่งสัญญาณบอกว่าพร้อมแล้วครับ
ไปก็เจริญหนึ่งของตัวเลย
ไอ้เกมมันรู้เรือ
อบตเอกรับน้ำเงินครับ
ว่าอะไรก็ว่าเอาแดงอ่ะ ไม่โมพูดอ่ะไม่โมพูดเลยเนี่ย นี่ผมเลี้ยงเบียร์หลัง
ห้า รัตนเจริญพรอบตเอกเสียหัวเขาช่วยเทียน ทองเอ็นยาวเสียเล็กหาชายมาเลยครับ มารับจุดเลย
ไอ้นี่ ยังนิ่งอยู่
ของของกับของข้ามนู้นเรือยาว
ได้เอาไว้
ของวัดลาว
มาเลยครับมาเลยนักแข่ง เดือนไม่ต้องไหว้กันแล้วครูไหว้มาทั้งวันแล้วครับวันนี้ มาเลยครับ
เฮ้ยทีนี้กูเล่นเองเลยน้ำเงินห้าคู่
มาดิ
เออ
ตังมาบอก
ห้าคู่
ประกบห้าร้อยห้าคู่ห้าร้อย
คู่ห้าสิบบาทหมดเลย
ไม่ได้ไม่มีเต้